เพื่อความเบิกบานแจ่มใส เป็นกำลังใจไฟชีวิต ท่านทั้งหลายที่มาร่วมชุมนุมอยู่ณเวทีคปท.เพื่อความถูกต้องชอบธรรมอันจะเกิดขึ้นในโลกและสังคม ในขณะนี้ทุกชีวิต อาตมาเห็นภาพที่ ชาย ชราหนุ่ม โบกธง ประกอบการแสดง บทเพลงเพื่อชีวิต เมื่อสักครู่นี้ โดยมีชายหนุ่มอยู่หน้าเวที และมีชายหนุ่ม น้อย อยู่ข้างๆเวที เห็นว่า มีธงไตรรงค์ ซึ่ง มีขนาด ผืนผ้า ธงสามสี ใหญ่พอสมควร ก็เลยเขียนบทกวีประกอบ ใหม่ๆสดๆ อุ่นๆร้อนๆ ความว่า ไร รง ธงเรา เบาสบาย โดยแรงของชาย ชราหนุ่ม โปรดสังเกตนะ ไรรงธงเรา เบาสบาย โดยแรงของชาย ชราหนุ่ม โบกพัด สิ่งมอมเมาต้อนเข้ามุม ลดร้อนรุ่มทุกระทมสังคมไทย อันนี้คือบทกวี ฟังรอบที่สองเนาะพี่น้อง ไตรรงธงเรา เบาสบาย โดยแรงของชายชราหนุ่ม โบกพัด สิ่งมอมเมาต้อนเข้ามุม ลดร้อนรุ่มทุกระทมสังคมไทย นี่คือบทกวีที่ประพันธ์จากบรรยากาศจริง ไตรรงธงเราเบาสบาย โดยแรงของชายชราหนุ่ม โบกพัด สิ่งมอมเมาต้อนเข้ามุม ลดร้อนรุ่มทุกระทม สังคมไทย อาตมามาอยู่ หน้าเวทีนานแล้ว แล้วก็มานั่งอยู่กับ สมาชิก ที่นั่งฟังอยู่ข้างหน้า สังเกตขึ้นมาบนเวที สังเกตคน โบกธงหน้าเวที สังเกตคนโบกธงอยู่ข้างๆเวที แล้วมีความรู้สึก ประทับใจต่อภาพที่ชายชราและหนุ่ม ชายชราที่ยังเป็นหนุ่ม หรือชายหนุ่มและชายชรา ไม่ยอมจำนนต่อเรี่ยวแรงของชีวิต แต่พยายามที่จะนำ เรี่ยวแรงและเวลาเนี่ย มาอยู่ณสถานที่ชุมนุมแห่งนี้ เพื่อต้องการบอกให้โลกได้รับรู้ว่า ตราบใดที่ฉันยังมีเรี่ยวแรง ตราบใดที่ฉันยังมีเวลา ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิต ฉันก็จะไม่ยอมให้ปล่อยเรี่ยวแรงเวลาและชีวิตของฉัน ไปกับ ความเปล่าดายไร้สาระ ฉันจะพยายามนำเวลาเรี่ยวแรงและชีวิตของฉัน มาแสดงออกซึ่งความถูกต้องชอบธรรม ท่านทั้งหลายโปรดทราบ แค่ท่านทั้งหลาย นำตัวเองออกมาจากบ้าน เพื่อมาสู่สถานที่ชุมนุมแห่งนี้ ท่านจะเป็นคนมีเรี่ยวแรงเวลากำลังวังชา มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ถือว่าท่านเป็นผู้เสียสละเป็นนักรบแนวหน้ายิ่งแล้ว ท่านจะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามเป็นคนที่ร่างกายชรา อ่อนแรง อาจจะถึงขั้นทุพพลภาพเดินเหินไม่ไหว ไม่เก่งไม่คล่อง เมื่อกี้นี้เจอท่านผู้อาวุโส ไปเกือบ100 ปี อาตมาเข้าไปทักทายท่านในฐานะที่เราเคยพูดคุยกัน ท่านบอกว่าทุกวันนี้ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกแล้ว ท่านบอกกับอาตมาแต่ ทั้งที่ท่านบอกว่าไปไหนไม่มาไหนไม่ค่อยสะดวก ท่านยังมานั่งอยู่หน้าเวทีณขณะนี้อายุ95 ปี พี่น้องคิดดูกันแล้วกันอายุ95 ปี เห็นทีว่าสังคมของเราเนี่ย จะเป็นสังคมที่ กำลังต้องอาศัยแรงงานคนมีอายุมากเนี่ย เป็นแนวหน้าเป็นผู้นำ เพราะว่าถ้าบรรดาคนมีอายุมาก ไม่เป็นแนวหน้าไม่เป็นผู้นำเนี่ย เราจะมีเรี่ยวแรงกำลังวังชาของคนรุ่นหลังๆรุ่นใหม่ๆ มากระทำเยี่ยงนี้เนี่ยก็เห็นทีจะยากเพราะว่าการเห็นถึงโทษภัยการเห็นถึงความไม่ดีของสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันเป็นเรื่องยากเหลือเกิน เนี่ย เมื่อกี้อาตมาวันนี้นี่เองไม่ใช่ถึงกับวันนี้หรอก ไม่ถึงกับเมื่อกี้หรอก เมื่อตอนสายที่ผ่านมานี้เอง อาตมาฟังคำบอกเล่าของท่านผู้อาวุโสวัย80 ปีโดยประมาณเป็นโยมผู้หญิง ท่านพยายามรณรงค์เรื่องต่อต้านคาสิโนในบริเวณหมู่บ้านที่ท่านพำนักอยู่ ปรากฏว่ามีบางคนเห็นด้วยพูดถึงประชาชนนะประชาชนบางคนเห็นด้วยกับการมีคาสิโน บอกว่าจะได้มีที่เย็นๆไปนั่งตากแอร์สบายๆไปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่ร้อนรุ่ม คือจริงๆ สังคมไทยของเราเนี่ยไปคิดเอาเฉพาะส่วนดีเล็กๆแต่ไม่ได้คำนึงถึงส่วนด้อยใหญ่ๆ พี่น้องเหมือนกับการเห็นความสุข เพียงแค่ความกว้างของถนน เนี่ยไหมความกว้างของถนนจากนี่ไปโน่น สักกี่เมตรเชียวอะแต่ความยาวของถนนจากนี่ ไปที่ไหนก็แล้วแต่ยาวมากทีเดียวอะความสุขจากการพนันเนี่ยความสุขจากคาสิโนเนี่ย มันเท่ากับความกว้างของถนน อย่างที่เห็นอยู่1เลน2เลน3เลน4เลนจะกี่เลนก็ตาม ความสุขเนี่ยมันเท่ากับความกว้างของถนน แต่ความทุกข์เนี่ยมันเท่ากับความยาวของถนน พี่น้องคิดดูกันแล้วกัน คนที่เห็นด้วยกับการมีบ่อนคาสิโนเนี่ย ส่วนใหญ่ไปมองเฉพาะความกว้างของถนน ไม่มองเห็นความยาวของถนนว่าความกว้างนิดเดียวนะความสุขนิดเดียวเนี่ยแต่ความทุกข์เนี่ยมากมายมหาศาลเลยทีเดียวอะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาไปเทศน์คลองสามวา ซึ่งเดิมทีเป็นเขตมินบุรี อาตมาบอกกับผู้ฟังธรรมะ ว่า โดยตนเองเนี่ยมีพี่ชายที่เสียชีวิตในบ่อนคาสิโนปอยเป็ด โดยตนเองเนี่ยมีพี่ชาย ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี 2558 ปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วล่ะ พี่ชายไปเล่นคาสิโน ที่บ่อนปอยเป็ด และเกิดอาการป่วยปุบปับ ตายที่บ่อนคาสิโน ต้องนำศพมาทำพิธีในประเทศไทยบ้านเกิดของอาตมาที่จังหวัดอ่างทอง หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย อาตมาก็ฝังใจกับคาสิโนมาโดยตลอด อาตมาตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิตด้วยจิตวิญญาณเนี่ย อาตมาจะ ไม่ให้พี่ชายของอาตมาเนี่ยตายไปแบบสูญเปล่า อาตมาไม่ต้องการจะให้พี่ชายของอาตมาเนี่ยตายไปแบบสูญเปล่า ต้องการที่จะให้ชีวิตของพี่ชายของอาตมาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครต่อใครหลายคนเพื่อลุกขึ้นต่อสู้และสู้ต่อกับบ่อนการพนันคาสิโนให้จงได้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งอาตมาไปประกาศ ที่คลองสามวา ใกล้ๆกับมินบุรี และ ได้แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วว่า ถึงแม้ เวทีคปท.เนี่ยจะนิมนต์ปล่อยขนาดไหนอย่างไรก็ตาม อาตมาจะพยายามตัดโปรแกรมที่อื่นเพื่อมาที่นี่ อาตมาจะพยายามตัดโปรแกรมที่อื่นเพื่อมาที่นี่ อย่างน้อยทุกครั้งที่มาเนี่ยอาตมาก็ได้ระลึกนึกถึงพี่ชายของอาตมาเองที่ตายคาบ่อนคาสิโน ที่ตายคาบ่อนคาสิโนโยมอย่า ตั้งคำถามอะไรมากนะเอ๊ะทำไมน้องชายเนี่ยมาบวชเป็นสมณะ ในทางพระพุทธศาสนา แต่ทำไมพี่ชายเนี่ยถึงขนาดตายคาบ่อนคาสิโน จริงๆชีวิตของคนเราเนี่ยต่างคนต่างมาต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างกรรม คนเราเนี่ยต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างกรรม คนเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยสั่งสมกรรมมาไม่เหมือนกัน อาตมาเองก็สั่งสมกรรมมาอย่างหนึ่ง ดีที่ได้มีโอกาสเจอธรรมะ ดีที่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ธรรมะพบธรรมะ ก็เลยใช้ชีวิตมาเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา แต่พี่ชายของเราเนี่ยท่านก็ไปเจออีกแบบหนึ่ง ก็ไม่ได้ตำหนิตีเตียนพี่ชายแต่ประการใดแต่แม้กระทั่งคนติดการพนันต่างๆอาตมาก็ไม่ได้ตำหนิตีเตียนเขาเหล่านั้นแต่ประการใด ก็คิดซะว่าคนเราเนี่ยสั่งสมเหตุปัจจัยมาต่างกัน คนเราแต่ละคนก็ใช้ชีวิตต่างกัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรา สามารถขึ้นฝั่ง หมายความว่าเรือกำลังแตกแพกำลังล่มเนาะ แล้วเราสามารถกระโดดขึ้นฝั่งได้ก่อน เราก็ควรจะทำหน้าที่โยนเชือก ไปให้คนที่กำลังลอยคออยู่ในน้ำให้เขาจับเชือกขึ้นมาบนฝั่งให้จงได้ ไม่ได้หมายความว่าเราเองเป็นคนขึ้นฝั่ง แล้วเราก็รอดพ้นจากการจมน้ำตายส่วนใครเขาจะจมน้ำตายอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราอะ อาตมาว่าก็จะดูเป็นความใจดำมากไปหน่อย อาตมาก็เลยทำหน้าที่เนี้ย ตั้งใจจะใช้ความพยายามยิ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรี ประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ยังไงก็ต้องผลักดันคาสิโน ให้เป็นบ่อนการพนันถูกกฎหมายให้จงได้ เพราะมีการพนันหรือมีคาสิโนเพียงแค่ 10% แต่มี Entertainment Complex อยู่ตั้ง 90% อันนี้ออกมาพูดที่การชุมนุมขอโทษการประชุมครม.ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้เอง แสดงว่าโดยจิตเจตนาโดยจิตมุ่งหมายของรัฐบาลเนี่ยมองเรื่องคาสิโนเป็นเรื่องใหญ่ เนี่ยยิ่ง GDP หรือเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย มีแนวโน้มลดลงลดลงลดลงนะ แล้วปรากฏว่า Moody's เนี่ยปรับเครดิตความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในระดับ negative ติดลบ พี่น้อง เนี่ยล่าสุดเมื่อวันสองวันนี้เอง Moody's ตัดขอโทษ Moody's จัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในระดับ negative คือติดลบ นับวันเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราเนี่ยก็แย่ลงแย่ลงแย่ลง พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยราคาก็ตกต่ำลงตกต่ำลง นี่ได้ยินข่าวว่าชาวนา มีต้นทุนในการ ปลูกข้าว ต่อไร่เนี่ย ต่อไร่หรือต่อเกวียนไม่แน่ใจ คิดว่าต่อเกวียนก็แล้วกัน ตกประมาณ 5,000-6,000 บาท แล้วก็ขายข้าวได้ประมาณ 7,200 บาท ขายข้าวได้ประมาณ 7,200 บาท ตัวเลขก็คือจริงๆถ้าต้นทุนนะฮะ ต้นทุนประมาณ 5,000-6,000 เนี่ย ยังไม่ได้บวกค่าแรงค่ากำลังวังชาค่าอะไรต่ออะไรไปนะขายข้าวได้ 7,200 เนี่ยถือว่าขาดทุน ถือว่าขาดทุนโดยประการทั้งปวง อาตมาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม เกษตรกรไทยชาวนาชาวไร่เนี่ย เราอยู่กับท้องไร่ปลายนามาโดยตลอด แต่ยิ่งทำนาเรายิ่งจนนะ ยิ่งทำนาเรายิ่งเป็นหนี้ แม้เราจะเป็นลูกค้าธกส.กู้เงินมาเนี่ยเพื่อทำงานด้านการเกษตรจะปลูก ข้าวหรือปลูกอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ปรากฏว่าชาวนาก็เหมือนอยู่ในวงจรอุบาท ไม่สามารถที่จะพ้นจากวงจรแห่งการเป็นหนี้ได้ อาตมาอยากจะตั้งคำถามว่า ใครที่มี โฉนดอยู่กับตนเองไม่ได้อยู่กับธนาคาร นี่ตั้งคำถามเลยนะ ใครบ้างใน10คนเนี่ยจะมีสักกี่คน ที่โฉนดอยู่กับตนเนี่ยไม่ไปอยู่กับธนาคาร อาตมาทราบว่าน้อยมากเลยเนาะส่วนใหญ่โฉนดเนี่ยไปอยู่กับธนาคาร ไม่ได้อยู่กับตน แต่สำหรับผู้มาชุมนุมเนี่ยอาตมาเชื่อว่าหลายคนไม่ปล่อยให้โฉนดอยู่กับธนาคาร หลายคนมีโฉนดมีที่ดินก็เก็บโฉนดไว้ที่ตนเองนะพูดก็พูดเถอะ โฉนดไปอยู่ที่ธนาคารแปลว่าเป็นหนี้ เอาโฉนดไปให้ธนาคารยึดไว้และตนเองไปกู้เงินจากธนาคารมาจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เถอะ อาตมาขออนุญาตสอบถามตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เตรียมกับท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่หน้าเวทีเลย ท่านผู้ใดใครบ้างมีโฉนดแต่โฉนดอยู่กับตนเองมิได้อยู่ผูกติดกับธนาคารยกมือขึ้น สูงๆหน่อยสิโยม โฉนดมีโฉนดแต่โฉนดไม่ได้อยู่กับธนาคารกรุณายกมือขึ้นสูงๆ 1 2 3 4 5 6 ไกลๆออกไปเนี่ยขอโทษอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่หลายคนที่ยกมือ แต่ถ้าไปถามชาวนาชาวไร่ ปรากฏว่าคนยกมือเนี่ยจะน้อยมากจนแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าโฉนดจะไปอยู่กับธนาคาร โยมว่าไหม คือหมายความว่าเป็นหนี้ อาตมาก็เลย อยากจะเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่ของเรา ให้มีความตั้งใจเป็นกรณีพิเศษว่า เราจะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ไม่ให้ตัวเราเป็นหนี้ เราจะทำทุกอย่างแต่ทำทุกอย่างนี้แปลว่าต้องทำทุกอย่างในทางที่ดีนะเพราะในพระไตรปิฎก กล่าวความสุขของคฤหัสถ์มี4อย่าง 1ความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์ ที่ได้มาโดยถูกต้องชอบธรรม 2ความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ บริโภคอย่างฉลาด 3ความสุขอันเกิดจากการไม่เป็นหนี้ และ4ความสุขอันเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ อาตมาเคยตั้งคำถามบนเวทีนี้แหละ4ข้อนี้ข้อไหนสำคัญที่สุด ทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า1ความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์ ที่ได้มาโดยถูกต้องชอบธรรม 2ความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ อย่างฉลาด ประกอบด้วยปัญญา 3ความสุขอันเกิดจากการไม่เป็นหนี้ และ4ความสุขอันเกิดจากการประกอบการงานที่ปราศจากโทษ ถามว่าข้อไหนสำคัญที่สุดใน4ข้อนี้ตอบสิพี่น้อง มีเสียงตอบว่าข้อ4ครับ ตอบเสียงดังเลย ไปกินอะไรมาฉลาดนักนะ <laughs> จริงๆข้อ4สำคัญที่สุด คือประกอบการงานที่ปราศจากโทษจริงๆมีข้อ4ข้อเดียวเนี่ยข้อ1ข้อ2ข้อ3จะมาเองโดยอัตโนมัติ อาจจะเข้าใจไหม ถ้าเราเลือกที่จะประกอบการงานที่ปราศจากโทษข้อ4เนี่ยนะ ข้อ1ความสุขอันจะเกิดจากการมีทรัพย์ จะมาเอง2ความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์บริโภคจะมาเอง3ความสุขอันเกิดจากการไม่เป็นหนี้จะมาเอง อาตมาเคยไปถามในที่แสดงธรรมบางแห่ง ถามว่า4ข้อนี้ข้อไหนสำคัญที่สุด มีบางท่านตอบว่าข้อ3ครับ คือความสุขจากการไม่เป็นหนี้สำคัญที่สุด อาตมาก็ถามย้อนกลับไปว่าอ้าว ถ้าคุณเลือกที่จะเอาข้อ3สำคัญที่สุดคือไม่เป็นหนี้เนี่ย คุณไปขายยาบ้าสิได้เงินมาเยอะๆแล้วคุณเอาไปโปะหนี้ให้หมดคุณก็จะได้ไม่เป็นหนี้ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะอยู่ได้ไหม ตอบว่าไม่ได้ อันนี้รถฉุกเฉิน ปอเต็กตึง ก็ขอให้ท่านจงทำหน้าที่ของท่าน อย่างลุ รอดปลอดภัยเถิด นะเป็นรถฉุกเฉินที่รถคันอื่นเนี่ยก็จะต้องพยายามหลบ และปล่อยให้รถฉุกเฉินแล่นผ่านไป ปล่อยให้รถฉุกเฉินแล่นผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ มีลูกสาว คนหนึ่ง แม่ตาย แล้วก็จะต้องนำศพจากกรุงเทพ ไปจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อไปทำพิธีนะ เพื่อไปทำพิธีศพ โดยบอกว่า รถที่จะนำไปเนี่ยเป็นรถฉุกเฉิน และ ช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ อาตมาบอกว่ารถคงจะติดมากเลยนะ ลูกสาวบอกอาตมาว่า ทางรถฉุกเฉินบอกว่าของผมเป็นรถฉุกเฉินครับ ของผมเป็นรถฉุกเฉินครับ ถึงรถจะติดขนาดไหนเนี่ยผมเปิดหวอวับวับวับเปิดหวอเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวก็มีรถหลบให้ครับ อาตมาแย้งไปว่าคุณ ถ้าคุณเอารถฉุกเฉินแบบนี้ไปอ่ะแล้วรถเนี่ยไม่ได้ขนคนเจ็บนะ ขนคนตายอ่ะ แล้วคุณจะมีกระใจอ่ะนะให้รถหวอเนี่ยเปิดเส้นทางให้คุณเพื่อเอารถคนตายไปจังหวัดอุบลราชธานีเลยหรือ ถ้าเป็นอาตมาอาตมาทำใจไม่ได้นะ เพราะว่า คนที่นอนอยู่ในรถหวอเนี่ยเป็นรถคนตาย คือหมายความว่าคนตายจะต้องด่วนไปหรือ ไม่คือด่วนเนี่ยด่วนไม่ด่วนก็ตายแล้วอ่ะคุณเอ้ย โยมลองทำใจโยมดูสิ ว่าถ้าคนรถกำลังติดแน่นอยู่เนี่ย เราใช้สิทธิ์เปิดรถหวอ นะเปิดรถหวอโดยที่คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าในนี้เป็นศพคนตายเขาก็นึกว่าเป็นคนฉุกเฉินใกล้ตายใช่ไหมแล้วก็ต้องรีบเปิดทางให้รถเบียดขนาดไหนก็เปิดทางให้ แล้วคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่า บัดนี้ท่านผู้นี้ตายแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบไปที่จังหวัดอุบลนะเพื่อให้ไปรีบอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าคนเราตายแล้วเนี่ยจะอะไรกันเชียวอะ อาตมายังคิดเลยทีเดียวว่าถ้าฉลาดจริงนะ ก็ไม่ต้องใส่รถหวอได้ไหม ก็รถธรรมดาธรรมดาเนี่ยขนศพไปรถติดก็ติดไปเลยไปแล้วเพราะคนตายอะ ถ้าเป็นอาตมาอาตมาจะทำแบบนี้ อาตมาได้เตือนลูกผู้หญิงคนนั้นไป ว่าคุณ ใช้รถหวอนี่ต้องระวังนะ คุณอย่าไปคิดว่าฉันมีรถหวอฉันจะเปิดหวอเพื่อเร่งเวลาอะไรก็ได้แต่ในใจคุณก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่หรือว่าเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเพราะคนตายเนี่ยตายไปแล้วอะ อาตมาเตือนแล้วเตือนอีกเตือนอีกเตือนแล้วอะ ว่า แต่คุณอย่าทำแบบนี้นะในฐานะที่เป็นคนรู้จักกัน แล้วคนตายเนี่ยก็เป็นคนที่อาตมาเคยรู้จักมักจีมาก่อน คือประเทศไทยเรานี่แปลกนะอย่างกรณีที่อาตมาเล่าให้โยมฟังเนี่ย โยมลองนึกถึงใจเขาใจเราดูก็แล้วกัน ต่อให้โยมมีสิทธิ์ที่จะเปิดหวอไปอ่ะ แต่ถามว่าจริงๆการเปิดหวอเนี่ยเปิดหวอเพื่ออะไร เพื่อกู้ชีพ เพื่อช่วยชีวิตคนที่กำลังฉุกเฉินใกล้ตายจริงไหมโยม ใกล้ตาย แล้วก็ควรที่จะรีบไปก่อนเพื่อไปส่งโรงพยาบาล จุดมุ่งหมายเพื่อการเปิดรถหวอคือเปิดแบบนี้เพราะนั้นรถคันอื่นเขาก็ยินดีที่จะ รถคันอื่นเขาก็ยินดีที่จะหลบให้เพราะว่าต้องการช่วยชีวิตคนใกล้ตาย แต่นี้ปรากฏว่ารถหวอคันนี้อาตมาได้ยินมาเกาหูเลย เพราะว่าลูกสาวของผู้วายชนเนี่ยบอกอาตมาเนี่ยใช้รถหวอขนศพ แล้วก็เปิดหวอไปอ่ะ ฟังดูแล้วอาตมาก็ไม่ค่อยไว้วางใจรถหวอสักเท่าไหร่อะนะโยม ฟังแล้วอาตมาก็ไม่ค่อยรู้จักอาตมาก็ไม่ค่อยไว้วางใจรถหวอเท่าไหร่อ่ะ ทำไมรถหวอทำแบบนี้โยมว่าไหม แล้วจะให้อาตมาไว้วางใจอะนะ ความเป็นไปหรือคนที่มีโอกาสใช้สิทธิพิเศษ ในสังคมไทยได้อย่างไร จริงไหมโยม อาตมาก็ไม่เคยไว้วางใจอาตมาก็พูดตรงไปตรงมาแบบนี้ อาตมาก็เตือนคนที่ใช้รถหวอ บอกว่าคุณต้องใช้ให้ถูกประเภทนะอย่าใช้ผิดประเภทไม่เช่นนั้นคุณกำลังทำบาปนะจะบอกให้นะคุณกำลังโกหกคนอื่นนะเพราะว่าคนเห็นรถหวอหลบรถหวอก็นึกทั้งนั้นแหละว่าคนป่วยใกล้ตาย ต้องกู้ชีพฉุกเฉินนะไม่แล้วมั้ย ไม่ใช่คนตายดังที่เป็นอยู่ อาตมาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วเนี่ย เพื่อให้พี่น้องของเราเนี่ยกลับมาสู่สังคมไทยนี่ วันนี้อาตมาได้ยินข่าว ว่ามีสื่อมวลชน2 คน ไปร้องทุกข์ ไปแจ้งเอาผิด กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ตึกสตง.ถล่ม อาตมาชื่นชม2 คนนี้เป็นอย่างมาก แต่ปรากฏว่า2 คนนี้กลับกลายเป็นสื่อมวลชนนะ คนแรกเป็นสื่อมวลชนอาวุโส คนที่สองเป็นสื่อมวลชนคนแรกเป็นสื่อมวลชนชาย เป็นมุสลิมด้วย แล้วก็เป็นคนจัดรายการโทรทัศน์จนมีชื่อเสียงโด่งดังนะพวกเรารู้จักไหม รู้สึกจะเป็นดำรงอะไรนะ ดำรง พุทธานนะ ปรบมือให้ดำรงพุทธานหน่อยแล้ว ปรบมือให้ดำรงพุทธานหน่อย เนี่ยไปแจ้งโทษไป เอาผิด คือไปทำหน้าที่ก็แล้วกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งคุณตะ เป็นสื่อมวลชนหญิงเนี่ย ซึ่งอายุของเธอก็น่าจะสักประมาณ40ขึ้น ก็เป็นคนระดับกลางๆแต่เธอก็ไปทำหน้าที่ ร่วมกับคุณดำรงพุทธานลองเช็คข่าวดูก็แล้วกัน อาตมาดูแล้วก็รู้สึกว่า นักร้องเนี่ยกลับกลายเป็นคน ทำงานสื่อมวลชนเนาะ ก็คือคนที่ทำงานหน้าไมค์หน้าเวที เหมือนกับอาตมาเนี่ย ก็เป็นสมณะที่ทำงานอยู่ มือถือไมค์ไฟส่องหน้า